อาจารย์คะ หนูอยากทราบว่าเวลาเรากรวดน้ำ เราจะขึ้นต้นยังไงแล้วก็ลงท้ายยังไงคะ
ครับ ก่อนอื่นก็ต้องรู้ก่อนว่าเรากรวดน้ำไปทำไม นะครับ การกรวดน้ำเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่ง ตรงที่ว่าเวลาเราจะแผ่เมตตาหรือส่งบุญกุศลเนี่ยให้กับเจ้ากรรมนายเวรเราหรือผู้มีพระคุณเราในอดีตชาติหรือใครก็แล้วแต่ นะครับ ถ้าบังเอิญบุคคลเหล่านั้นเนี่ยอยู่ ลึกมากจนเกินไป เช่นว่าอยู่ทุกขติภูมิลึกมากๆเนี่ย บางครั้งบุญบารมีเราหรืออำนาจจิตของเรามีสมาธิตั้งมั่นไม่พอ เราไม่สามารถส่งไปหาถึงเขาได้ เราจึงจะต้องใช้การกรวดน้ำ
อืม
โดยการกรวดน้ำเนี่ยครั้งแรกอธิษฐานจิตเนี่ยต้องบอกว่าขอส่งส่วนบุญกุศลนี้ให้กับพระแม่ธรณีพระแม่คงคา แม่พระพายแม่พระเพลิง เพื่อให้ท่านได้รับส่วนบุญกุศลจากข้าพเจ้า จากนั้นเสร็จปุ๊บขอให้พระแม่ธรณีแม่พระคงคาแม่พระพายแม่พระเพลิงเป็นสักขีพยาน ในการน้อมส่งบุญนี้ให้กับบุคคลที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรเรา หรือว่าผู้มีพระคุณเราในอดีต เพื่อให้กำลังของท่านเนี่ยผู้ที่มีบารมีสูง คือพระแม่ธรณีพระแม่คงคาแม่พระพายแม่เพลิง เป็นผู้ที่มีบารมีสูงกว่าเรา เป็นสักขีพยานและช่วยส่งบุญต่อให้เรา
อืม
นะครับ เพราะว่าอำนาจสมาธิของเราไม่พอ
ค่ะ
จึงต้องอาศัยผู้ที่มีบารมีมากกว่า
อ๋อ
นี่ก็คือวิธีการที่ทำไมเราถึงต้องกรวดน้ำครับ แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดผู้ที่ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานและมีสมาธิสูงเนี่ยไม่ต้องกรวดน้ำก็ได้ เพราะจิตเรามีพลังมากพอ เราสามารถแผ่เมตตาไปแล้วก็ถึงทั้งหมด นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้มาปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน จะได้มีสมาธิมีสติที่มั่นคงเพียงพอต่อการแผ่เมตตาให้มากขึ้น นะครับ แต่ตามประเพณีเราก็ยังต้องกรวดน้ำกันอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็กรวดน้ำกันต่อไป
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับวันนี้ก็อยู่ที่
พระธาตุหลวง
พระธาตุหลวงประเทศลาวเวียงจันทร์นะครับ
เวียงจันทน์ใช่ค่ะ
น้องคนที่ถามเมื่อกี้เป็นไกด์เราชื่อเกียรติมณีนะครับ
<chuckles> ใช่ค่ะ
ครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ